อาร์ โอ วี เปิดให้เล่น skin Miracle ฟรีเหรอทุกคนแน่นอนนะครับผมว่าผมก็คงต้องเล่น skin นาคอส Miracle แน่นอน มาไว้ทุกคนหาห้องดีกว่าเดี๋ยวผมต้องรีบกดละแม่งชอบโดนแย่งไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยเอ้าเหี้ยแม่งกูโดนแย่งอีกแล้วไอ้เหี้ยกี่เกมแล้วก็ไม่รู้ทุกคนกูต้องไปหาอีกเกมหนึ่งใช่ไหมหวังว่ากูจะได้นะ มาทุกคนมาเกมใหม่แล้วกูต้องได้แน่ มาเว้ยรีบกดรีบกดก็ก็ไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์กูได้เลยครับกูได้แล้วครับมึง แบบเป็น skin ที่สวยจัดนะทุกคน บอกเลยว่า skin นี้แม่งโคตรเท่นะ เป็นหนึ่งใน skin ที่อยากได้ที่สุดในเกมแล้วทุกคน ปัง เยสนะคอ skin สวยจังนี่ ธรรมดาครับซื้อมานะอันนี้อันนี้ซื้อมานะ ซื้อมาแพง อ่า ผมชอบแบบตรงที่แบบมันมันหมุนได้นะเว้ยดูดิเห็นปะ แม่งเท่เกินไอ้เหี้ย เดี๋ยว Dimension จะอะไรวะ ให้เล่นอ๋อเล่นฟรี ดูดิทุกคนแม่งเท่เหลือเกินไอ้เหี้ยดูแม่งนักมายากลโคตรจะ magic เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับทำไมทีมเรามันมี carry สามตัวเนี่ยมีไฮยาเตะเซริก้าแวน มาครับเช็คไปก่อนไอ้เหี้ยยังไม่มีใคร อุ้ยอุ้ยแหลกไอ้เหี้ยบัส บัสโดนโดนโดนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหรอหมดแล้วหรอนี่เรียบร้อยโดนผมเปิดบัตรไป เดี๋ยวผมตี dark เลยดีกว่าไม่น่าทันหรอกข้างบน ตีเลยเพื่อนตีเลยเพื่อนมาช่วยหน่อยปัง เออ บอกเลยว่าแบบสานฝันจัดอะเอออยากเล่น skin นี้นานมากครับแต่ไม่มีตังค์นะแม่งแพงเกินนอน โอเคมา รอ skill ก่อนโอเคเดี๋ยวเราดีดไป buff ฟ้าด้วยนะแม่งเสียวโดนขโมยจริง นครน่าน่าน่ายังไม่มาเอ้ยไอ้เหี้ย buff หายเอาไหนภูมิใครในภูมิครับโอ้โหเหี้ยแวนนะ มาน้ำหมดอะโอ้ยแม่งฟิกออก เกือบละเกือบละเกือบละ ดีนะผมแบบรีบพุ่งมาเช็คนะแม่นอุ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ได้แน่นะคน เข้าไปปาด ulti เออโอ้โหแหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ย ออกก่อนออกก่อนผมกลัวนาคอสมาปัดนาคอสอยู่ล่างนอน โอเคโอเคโอเค ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนแล้ว หาเลือดก่อนได้นะทุกคน เอฟเฟกต์มันบอกแบบชุ่มช่ำชุ่มช่ำมากเลยอะแม่งเท่จัด ไปฟาร์มไปก่อนทุกคนฟาร์มไปก่อนเราต้องรวยนะทุกคนนะคอสต้องรวยนะไม่รวยนี่กากนะครับ อุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนแวนโดน โอ้โหเฮียแวนกูชิวเลยวะ เหมือนบัสจะแบบ กากนะ Nope. แล้วอิลูเมียยังไงครับ อิลูเมียยังไง โดนนั่นเอ้ยบัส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  เรียบร้อยแตกไปเชี่ยแม่งโดดมา อันนึงอันนึงไอ้เฮีย ulti ไอ้สัส เอ้ยเอาเพื่อนเอาเพื่อน เอาดิเอาดิเอ้ยเฮียเอาดิ โอ้เฮียไม่ตายหรอกูเอง กูเองครับ เอาเลือดหรอ ไอ้เฮียปาดป้อมอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เฮียเอ้ย skill ไม่ทันนี่เหี้ยนอนตายเลย ไม่กดตีละพี่เหี้ยแม่งปาดปอมเมื่อกี้ อิลูเมียไม่ตายจริงทุกคน เดี๋ยวบอกบอกว่า lag อะไรกัน lag เฉย เอาเท่อย่างเดียวเลย เฉยเลยเมื่อกี้แม่งปาดป้อม ผมไปเอา buff ฟ้ากันแล้ว กูโดนไม่ได้ buff ฟ้ากู เอาตัวนี้ไม่ก่อนนะครับไอ้กบน้อย มันมันปิงปิงวะทุกคนแม่ง เฮ้ยข้างบนบวกกันวะ เดี๋ยวผมต้องรีบเอาละเฮ้ย อายาใกล้ตายนู่น เฮ้ยมีแวนปะ เฮ้ยแต่เลนกลางเลนกลางเฮ้ยไม่มีใครอยู่เดี๋ยวผมไปตีกันแล้วกัน ไปเคลียร์ creep ก่อน มาอิลูเมียมึงยังไงเมื่อกี้ มึงไม่รอดหรอก มึงไม่รอดหรอกมึงไม่รอดหรอก แข่งเหรอแข่งเหรอน้องหลบหลบนี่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 ไงเรียบร้อย นครทวามากลางเมื่อกี้ ดีนะแบบผมมี skill อยู่ มานาคอมึงเจอกูหน่อยไหมล่ะ เวลแปดเท่ากันเวลแปดเท่ากันโอ้ยเนี่ยแม่งถ้ากูมี ulti นะโดนกูแล้ว เดี๋ยวเก็บก่อน น่าจะไม่มีใครอยู่กลางจริงวะหรือเปล่าวะ ผมไม่ได้ดูเลย เอาหรือเปล่านะคอไม่น่าเอาหรอก แต่ผมก็สกอร์ห้าหนึ่งนะทุกคนตอนนี้ ถือว่าสวยมากนะครับ เอาได้ไปก่อนนะครับ หาตรงหาตังค์ไปก่อนตีได้ตีเลยนะ เฮ้ยอิลูเมียอิลูเมียวะ เฮียคลิปอะไรนะมัน เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าครับอุ้ยปิงไอ้เหี้ยเอาเอาเอา แม่งยืนนิ่งเฉย ดีนะแม่งไม่ตอนบวก ผมว่าแวนน่าชิวมากเลยนะข้างล่างเนี่ย กดยับเลยอะ โอเคครับ เฮ้ยอาญายังไงครับน้อง มีเลือกแค่นั้นอ่ะ มันมีเพื่อนอยู่ด้วยนะถ้าผมไปผมน่าจะตายนะ
Nope.
นะครับตีไปก่อนตีไปก่อนเดี๋ยวเราไปเคลียร์บนแล้วกันครับ ไม่น่ามีใครไม่น่ามีใครหรอกบนเอ้ยบนได้นะเนี่ยเออ กลางเขาอยู่สามตัวเลยนะล่างก็สอง เฮ้ยน่าแตกแตกเว้ย โอเคครับสวยโอ้ยอายาขึ้นมาด้วยเอาแล้วโดนกูทำแบบหนีกันเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาเอาโอ้ยแหลกแหลกแหลก อ๋อไอ้เหี้ยแวร์มาตอนไหนวะ คุยนอนตายเลยแม่ง แวร์แม่งมาตอนไหนวะนวล เว้ยวะ เออข้างล่างกูแม่งชิวจัดตอนเนี้ยเหี้ยเพื่อนกูศูนย์สี่อ่ะเมื่อกี้คืออะไรวะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเคลียร์บอลกันแล้วกันนะทุกคนแม่งคลิปเข้าเพื่อนไม่ทำอะไรนะครับ ดูท่าแม่งเท่เกินนะท่าเนี่ย ถ้าออกจากบ้านแม่งโคตรเท่เลย บินอวกาศอะไรไม่รู้อะทุกคน มายากลอะไฮเทคอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวเรารีบหาตังค์ได้โดนตีอะไรตีอะไรได้ตีเลย ตรงกลางกูบวกกันอีกแล้ววะเฮีย เจนเด้อ โอเคผมไปหาเพื่อนแล้วนะ โอเคมาวิแวนแวนโดนกู อุ้ยไอ้เหี้ยคุยทำไมไม่ได้อ่ะ อายาก็ได้ ลูเมียไปไหนอีลูเมียไปไหนครับน้องไปไหนครับน้องโดนกูไปครับ มาช้าแต่ล้าคนอื่นอ่ะเออคิดเอานะครับ เอาดาบเอาดาบนี่ดีกว่าดาบใหม่ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคนะ นาคอสไม่จะทำอะไรเพื่อนเราอะฮะ
Nope.
แม่ง เอ้ยผมเอา dark ด้วยเอาได้นะ ผมว่าอีลูเมียเขา ulti ลาได้นะตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องรอกดผนึกละปัง อุ้ยเชี่ยอิลูเมียโอ้เกือบแล้วนะดีนะมันยังแบบเหลือเลือดไว้เยอะอยู่อะ โอเคครับโอเคครับ ฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มไปไป เฮ้ยปล่อยบนเออสวย บนแบบจะได้ creep เราจะได้สูงๆหมดเลยนะ อุ้ยนาคอสยังไง ยังไงยังไงโอ้เรียบร้อยมาทางนี้ครับตายไปดิ ตายไปดิครับน้อง อุ้ยเชี่ยได้โอ้โหแม่ง creep ไอ้เหี้ย creep อะไรเนี่ยสัตว์ตายเนี่ย ตีอ่ะอุ้ยอิลูเมียมาด้วย ผมไม่รู้ว่า ulti เขา cooldown เสร็จหรือยังอ่ะ เฮ้ยตายนะ ตายนะตายนะเรียบร้อยครับ ตี creep ไม่แตกก็ตายไป โอ้ตายไปสี่ตัวแล้วทุกคน ไอ้เชี่ย creep เป็นอะไรอีกแล้วเย็ดแม่กูจะตีป้อม creep แม่งไม่เข้าไปด้วย เว้ยเหอะ ไม่ได้ละเดี๋ยวนะคอเขาเกิดมาฟันผม อะไรอาญาอาญาอาญาไม่กลับบ้านเหรอ อาญาไม่กลับบ้านเหรอน้องนี่ไง สิบตัวแล้วเว้ย ชิลจริงเลย เดี๋ยวขโมยว่าฟ้าได้ปะมันจะมาหรือเปล่า ผมว่ามาอุ้ยมาว่ะโอ้ยแหลกแหลกแหลก ดีนะเราถึกอยู่อะ อะไรครับอะไรครับอะไรครับตายไหมตายไหมนิดเดียวนิดเดียวเพื่อนกูเองกูเองครับกูเองครับ โอเคครับรีบบอกเลยรีบบอกเลย ตอนนี้แบบผมฟูจัดไอ้เหี้ยฟูที่สุดในเกมแล้วเนี่ยแม่งรวย เดี๋ยวเราแบบฟาร์มเรื่อยๆนะฟาร์มเรื่อยๆเลย ตอนนี้กูแบบกอดละตอนเนี้ย โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยมันมามันมาวะลากออกมาลากออกมาหน่อย ลากออกมาได้ไหม เดี๋ยวเสี่ยวโดนนะคอสมันลาดเสียได้ได้สวย อุ้ยเดี๋ยวแม่อยากไปจัด ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว สวยเพื่อน อุ้ยนาคอสไอ้เหี้ยผิดทางโหเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ได้แวนก็ได้แวนก็ได้เฮ้ยกดไม่ติดไอ้เหี้ยดาบ เหี้ยแม่ดาบกดไม่ติดโอ้ยเชี่ยรอดรอดรอดไป ไอ้เหี้ยบันมาบันมาบันมา ไปกูรอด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  ไอ้เหี้ยดาบใหม่กดไม่ติดเฉยเลยงงจัด ผมแบบกดรัวๆนะเมื่อกี้ย้ำๆเมื่อกี้งงนี่ยกดไม่ติดเฉย เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเพื่อนเลือดเราเหลือน้อย เจนเด้อเจนเด้อ ต้นไม้แม่งโหดหลายคน หาเรื่องกันหาเรื่องกันนะทุกคน โอเคโอเคได้ได้ได้อยู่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  นะครับใครซ่าครับมาหน่อยดิ ใครซ่าใครซ่ามาหน่อย นี่ดูท่าวาร์ปทุกคน ท่าวาร์ปแม่งสวยจริงเว้ยมันแบบมาจากประตูมิติไหนไม่รู้ดูดิเท่เกิน อะไรครับอะไรครับ นี่ไงนี่ไง โดนไป เขาวิวสิบเองนี่ใช่ทุกคน ปาดทีเดียวแม่งก็ดับแล้ว บัตยังไงบัตบัตยังไงน้องอุ้ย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 โอ้โหเฮีย เชี่ยโดนใบด้วย ออกกันออกกันเร็วออกกันเลยแม่งกูกลายเป็นไข่ตุ๋นเฉย เกือบตายทุกคน หาเรื่องกันหาเรื่องกัน เนี่ยแบบ เราน่าจะไปตีดาวต่อนะทุกคนเดี๋ยว เอาฟ้าก่อนแล้วกัน หาเรื่องหาเรื่องกันหาเรื่องกัน เหมือนเพื่อนเราน่าจะกำลังไปตีดาวแล้วผมต้องรีบละ หาเรื่องก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วไปเพื่อนไปเพื่อนโอ้โหอันติแม่งมากละ แต่ดีนะเขารีบเอามานะให้มันแบบ แม่งมาตอนท้ายๆกูโดนล้าแน่นอน เราดูนะเขาก่อนนะเขาโผล่ไหน โอเคนะเขาเขาทำบนเนี้ยผมก็ปล่อยบนดีครับรออะไร หยิบไปจะได้สูงๆไปเลยสามเลน มาตรงนี้มีใครมาเปล่า เมื่อกี้ผมเห็นบัตรแวบๆนะในแมป อุ้ยไอ้เหี้ยนั่นโดนนะโดนนะเรียบร้อยรอดยากนะ เดินอย่างเงี้ยแม่งก็หมุนติ้วเลย เฮ้ยหรือว่าผมจะโยนมันเข้าไปปาดแม่งเลยดีวะ เฮ้ยเหี้ยโหฟันไม่เข้ายังแม่เกาะอาญาเมื่อกี้ ขึ้นพอดี อยากพุ่งไปหาแม่งวะทุกคนเดี๋ยวผมเอาบนเนี่ย บัตมาบัตมาวะ หืมอยากเล่นวะทุกคนแต่ดาบไม่มีวะ ดาบแม่งคูลดาวอยู่ไอ้เหี้ย อุ้ยบัตยังไงบัตไอ้เหี้ยร้านไม่ทันโอ้โห ยกสองยกสองดิเออเออโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเป็นไข่ตุ๋นโอ้ยไอ้เหี้ย จบได้ปะเออจบจบได้เว้ยเออสวยแม่ง เกือบแพ้ หรือเปล่าวะ เออชนะเว้ยทุกคน เป็นไงล่ะของจริงครับ เอ็มเปล่าวะกูต้องเอ็มดิอย่างเงี้ย legendary เลยนะเว้ยเออเอ็มสวย เป็นไงครับทุกคน skin Miracle โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายนะครับ บอกเลย กินนี้ buff ตีแรงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ปาดทีเดียวขี้แตก โคตรเท่อะไอ้เหี้ย เท่เกินแม่งหมุนได้ด้วยดูดิ เหมือนแบบมันลอยอยู่จริงๆอ่ะทุกคน นี่นะกูว่าเอ็มเรียบร้อยแอคเลยแอคจัด เดี๋ยวแม่เพื่อนกูศูนย์ศูนย์เจ็ด ซิลิก้าศูนย์เจ็ดไอ้เหี้ยโอ้โห ทำไมมันขนาดนั้นวะทุกคน อย่างไงล่ะครับผมดูไว้นะครับคนตึงอ่ะ เขาไม่เคยกลัวหรอกใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ก็แชร์กันต่อใครให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม